นิวไม่สบายหรอ นิว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โอ้ยเส้นใหญ่อะเต้า
ขอโทษนะ
อ๋อ
แต่ยากมากเลยวันเนี้ย
พอทำงานหนักเลือกครีมเลือกครีม
โอ้ย
ขอบคุณมาซื้อครีมไหมครับ ซื้อครีมใช่ไหมครับได้
อืม
พักก่อนนอนนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
น้องนิว เร็ว present หน่อย present หน่อย
ที่มันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ
ไปหมดเลย
อ่ะ
โรงงานเขาทำให้แบบ โรงงานเพิ่งไปเอามาเลยอ่ะ
กล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยกล้องนี้หน่อยกระครีม หนึ่งสองสาม
เย้ขอบคุณครับ
น้องนิวเก็บตังค์ดีๆลูก
เก็บตังค์อยู่ครับผม ขอบคุณครับ
โอ้ sorry ขอโทษนะ ลูกคู่ลูกคู่ ลูกคู่
ไม่ตกลงจะยืนอย่างนี้เหรอ
พี่โบจะอย่างนี้จริงเหรอ
อะไรนะ
จะอยู่อย่างนี้จริงเหรอขายครีมเนี่ย
ใช่เพราะเราไม่รู้จะไปตรงไหน
<laughs>
ก็อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่นั่งเก้าอี้ดำไปไปนั่งเก้าอี้ดำไป
ได้
อ่ะอ่ะ หาเก้าอี้ก่อน โทษนะคะโทษนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องถ่าย ได้ได้อ่ะเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ไหมมันไม่ชนกับงาน
พี่ลูกชิ้นอยากถ่าย
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นไม่ออก
ลูกชิ้น